สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะ กับผลงานอีกหนึ่งผลงานนะคะ ของอู่หลานกำนันสุดค่ะ กับกระบะดั้มเกษตรนะคะ สเปคยอดนิยม จากทางอู่หลานกำนันสุดของเราจัดให้ลูกค้านะคะ คันนี้ก็ต้องขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี นะคะ จากต่างแดนเนาะ มารับรถคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ได้สั่งสเปคตามที่ต้องการใช้งานไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคันนี้ก็เป็น ฮีโน่ เมกา เจ โอ เจ็ด อี หัวมีแคปนะคะ ความยาวของตัวกระบะคันนี้อยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบกว้าง สองเมตรยี่สิบเนาะ เป็นสเปคกระบะดั้มเกษตรเต็มตัว ถามว่าระยะเวลาในการสร้างรถของเราไม่นานนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลย อย่างลูกค้าบางท่านนะคะต้องการใช้งานประมาณหนึ่งเดือนก็แจ้งได้นะคะ เราจัดให้ได้ตามที่ท่านต้องการเนาะ คันนี้ก็แปลงโฉมหน้าเป็นวิกเตอร์นะคะ กันชนฮีโน่ย้ำหมุดยื่นนะคะ สวยๆ จัดให้ตามสั่งเลย สีสันลวดลายนะคะ ลูกค้าไม่เน้นเยอะเนาะ ก็สีน้ำเงิน สีฟ้าไล่โทนนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์ค่ะ สวยมากๆ สีขาว ตัดกับทุกสีนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ดูลายคมๆ สวยๆ จัดให้เลย เป็นลายเพชรค่ะ ก็จะมีกระเช้าไว้เก็บผ้าใบ แล้วก็บันไดลิงนะคะ บันไดข้างเก๋งใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ใช้งานจริงได้เลย กาดซ้ายขวา เราใส่ให้เรียบร้อยพร้อมเบอร์โทรนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า เราจัดให้ได้ทุกสเปคเลยที่ลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดั้มเกษตรเนาะ หรือจะเป็นรถล่องนะคะ อาจจะเป็นล่องผลไม้หรือรถขนฟาง ยินดีจัดให้ก็นัดปัจจุบันนะคะ สเปคที่ลูกค้านิยมก็คือจะเป็นดั้มเกษตรเนาะ เพราะว่า โซนอีสานนี่จะเน้นงานเกษตรเยอะนะคะ ยาว สี่เมตรห้าสิบ ก็เป็นสเปคขายดีนะคะ หรือจะ ห้าเมตร ห้าเมตรห้าสิบ ก็ขายดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ แปด ล้อนะคะ สองคันหน้าก็มาแรงเช่นกันนะคะ เป็นดั้มเกษตรนะคะ อย่างคันล่าสุดที่ส่งไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ลูกค้าก็เน้นทั้งขนผลไม้นะคะ แล้วก็ขนฟางขนข้าวนะคะ บรรทุกได้ทุกอย่างเลยลูกค้า เรียกได้ว่าคันเดียวแต่ครบจบทุกสเปคการใช้งานนะคะ ก็คือคุ้มเลยเนาะ แล้วก็มีดัมด้วยนะคะอ่าก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะ มองหาอาจจะตัดสินใจยังไม่ถูกนะคะ ว่าจะเอา สี่เมตรห้าสิบ หรือ ห้าเมตรดีนะคะ ก็เน้นตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานเลยเผื่อบางท่านนะคะ เน้นบรรทุกได้เยอะนิดนึงนะคะ อาจจะเอาความยาว ห้า เมตรตามคันนี้ก็ได้นะคะ นี่หัวมีแคปนะคะ ถามว่ายาวไหม ไม่ยาวนะคะ ลูกค้านี่กำลังสวยเลย คันนี้ไม่ได้ติดตะแกรงนะคะ แล้วก็จะมีโซ่ มีเกลียวรัด ไว้ให้ลูกค้าได้ใช้งานจริงได้นะคะ แล้วก็กระทะตัวนี้เป็นมิเนียม อ่าสี่ใบนะคะสี่ลูกค่ะ ลูกค้าเฉพาะด้านนอกนะคะ ตัวมีเนียม ตัวนี้จะเป็น อ่าแปดน็อตนะคะ ช่วงล่างใหญ่ อ่าก็สำหรับลูกค้าที่อาจจะเน้นแบกน้ำหนักเยอะนะคะอ่าเผื่อหกน็อตไม่ตอบโจทย์นะคะ เน้นแปดน็อตก็สามารถแจ้งได้นะคะ นี่อย่างคันนี้ก็แต่งจัดเต็มไปเลยสวยงาม ลูกค้ารับรถไปก็คือพร้อมไปใช้งานได้เลย คันนี้ก็จะเป็นสี อ่าขาวมุกนะคะ อ่าสวยๆค่ะ แล้วก็จะมีแตรด่วน เนี่ยค่ะติดให้เรียบร้อยท่อนะคะ ระบบท่อเดินให้เรียบร้อยเลยเนี่ยค่ะดูสีสันลวดลายได้สวยมากๆค่ะลูกค้าไม่ต้องเน้นสีสันที่แบบฉูดฉาดเยอะเกินนะคะ ประมาณนี้นี่คือ สวยสดใสนะคะ โดดเด่นมาแต่ไกลเลยเนี่ยค่ะ ยางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ ขอบ สิบเก้าจุดห้า ค่ะ ถ้าเป็นดั้มเกษตรนะคะ แม่ค้าก็จะแนะนำเป็นยางตัวนี้นะคะ บรรทุก เป็นยางที่เน้นบรรทุกเลยนะคะ แต่ถ้าอย่างลูกค้าบางท่านเนาะชอบเรเดียนนะคะ ขอบ สิบเก้าจุด เอ้ย สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ เก้าจุดห้า ก็ได้เหมือนกัน เนาะแล้วแต่ลูกค้านะคะว่าบรรทุกเยอะไหมประมาณนี้นะคะ เน้นแบบเรื่องน้ำหนักนะคะ คันนี้ก็เป็นคัสซีหน้าเต็มมาตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีอยู่แล้วนะคะ รถสวยสดทุกคันแน่นอนของเราคัดสรรรถเข้านะคะ ทุกคันค่ะลูกค้าตรงเซ็ตทุกคันแน่นอน ดูได้นะคะ สวยๆเลย ความสูงของฝาข้างตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หกสิบ นะคะ ลายด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปเสือพร้อมเบอร์โทรชื่อของอู่นะคะ แล้วก็ด้านท้ายเราก็จะมีชื่ออู่แล้วก็เบอร์โทรให้ด้วยนะคะเผื่อ ลูกค้าที่เจอรถคันนี้นะคะ ขับผ่านเนาะเห็นเบอร์โทรก็โทรได้เลยค่ะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้หรือลูกค้าจะซื้อผ่านธกสตัดสดเรามีพร้อมบริการ แวะมากันได้เลยค่ะ มีหัวลากคัสซีให้เลือก หลากหลายรุ่นมากๆนะคะ รถเข้าใหม่ทุกอาทิตย์เลย ตัวนี้ก็จะมี กันหงาย แล้วก็หูช้างคู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ช่างไล่อัดจระบี เก็บให้ทุกจุด เรียบร้อยเลย รับรถไปก็คือใช้งานได้นะคะ ก็จะมีกันท้ายระเบิด รางรถไฟค้ำท้าย เวลาลูกค้าใช้งานจริง ตัวนี้ระแนงท้ายนะคะ สามารถถอดออกได้ปกติค่ะ แต่ระแนงข้างนี่คือตัวนี้จะเป็นเชื่อมติดตายเนี่ยค่ะ เป็นงานเชื่อมซีโอทู
พอดีเล่มเสร็จแล้วให้ผมส่งไปที่ไหนครับ ขออนุญาตเอาที่อยู่หน่อยครับ
เสานะคะเราผ่าซับให้เหมือนรถดัม อ่าก็คือใช้งานได้
ใช่ครับอยู่ที
แข็งแกร่งทนทานแน่นอน
่ขนส่งอยู่ตรง ตรงคลองหลวงสะดวกขึ้นไปเอาไหมครับ
นี่ดูงานได้เลยนะคะตัวนี้ความกว้างของเสา อ่า อยู่ที่ สามสิบ นะคะลูกค้า เพราะว่ายาว ห้า เมตรนี่จะมีเสากลาง แต่ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะคะ ถ้าเป็น สี่เมตรห้าสิบ จะไม่มีเสากลางนะคะ ความยาวมันต่างกันเนาะ สเปคก็จะต่างกันนะคะ นี่งานสวยๆ จากทางอู่ร้านกำนันสุดจัดให้ค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ไมค์กรองดักน้ำติดตั้งให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาชมภายในค่ะ
คนอื่นเขาก็ดีใจแล้ว แห่งนี้แบบพระยังไงไม่เหลือค่าใช้จ่าย
ดูงานได้นะคะนี่สวยๆเลย เบาะ วี ไอ พี ดำด้ายแดง เบาะแคปนะคะนี่เราสร้างให้ใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้อัดนะคะแล้วก็ฟองน้ำเนาะเราไม่ได้เอาตัวผ้าเดิมแล้วก็หุ้มเพราะเวลาลูกค้าไปใช้งานจริงมันก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองเนาะเราจะนอนในรถนะคะอันนี้ก็จะแข็งแรงเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากๆเลย เสริมฟองน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องเล่นนะคะติดให้เรียบร้อยเลย ตัวหน้าดำนี่ก็จะเป็นธงชาติเกาหลี นะคะ จัดให้ตามสั่งเลยสีสันลวดลายลูกค้าเลือกเองได้ตามชอบนะคะ ของเราจัดให้ตามต้องการเลยอูสีของเราเองนะคะสีสันเราจัดเต็มแน่นอนคันนี้ขาวมุกม่วงค่ะลูกค้าเนี่ยค่ะแดดมานี่คือส่องเหลือบประกายเม็ดมุกสีม่วงออกแล้วค่ะสวยๆเลย อ่า ดูงานได้เลยนะคะ ตัวนี้กันชนก็จะมีขายกด้วยนะคะ ยกได้สามระดับอ่าเวลาลูกค้าไปใช้งานจริงเผื่อเราเข้าสวนเข้าไร่เนาะมันต่ำนะคะก็สามารถ ยกตัวกันชนได้แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวไฮดรอลิกนะคะยกมือนะคะยกมือค่ะลูกค้า นี่ค่ะดูงานได้เนาะนี่เบอร์โทรนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้เลยคันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องได้ทุกคันทางอู่ของเราจัดให้เลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนกว่านะคะลูกค้าเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานแต่ราคานะคะก็แตกต่างกันไปตามสเปคของลูกค้านะคะแล้วก็สไตล์ของการตกแต่งเนาะอย่างคันนี้ก็จะมีกระทะมีเนียมด้วยนะคะอ่าแล้วก็แปลงโฉมหน้า ก็คือพร้อมแบบหล่อจัดเต็มไปเลยนะคะหรือถ้าลูกค้าที่ไม่เน้นราคาแพงเนาะเบาๆก็ไม่แปลงโฉมหน้าก็ได้นะคะไม่ต้องแปลงหน้าเนาะแล้วก็เป็นตัวหกน็อตเหมือนเดิมก็ได้นะคะอ่าราคาก็จะไม่ไม่สูงเท่าตัวแปดน็อตนะคะเผื่อท่านใดที่ ต้องการเนาะราคางบตามกระเป๋านะคะไม่อยากจัดไฟแนนซ์อ่าก็สามารถนะคะสอบถามรายละเอียดได้เลยเนาะอย่างคันนี้ลูกค้าก็จบสดเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลย ที่ ให้ความเชื่อใจไว้วางใจมาสั่งจองรถจากทางอู่หลานกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานแล้วก็ รับรถ ไปใช้งานในวันนี้นะคะขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆค้ำคูณธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้าน เยอะๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ